Blue. I gotta see you To be yours, you're a class all your own, and, oh, little cutie, when you talk to me, I swear the whole house you must be sweetheart, and I'm so glad that you're mine. You are one. You make me fall in love, and now I know I can't be the only one. I bet there's hearts all over the world tonight with the love of their life. Who feels what I feel when I'm with you. You, there's no one left, and you're like Jordan's on Saturday. I gotta have you, and I cannot wait now. Hey, little shorty, say you care for me. You know, I care for you. You know that I'll be true. You know that I won't lie. You know that I will try to be your everything. Cause if I got you, I don't need money. I don't need. To you, and oh, no one else to do. Cause with every kiss, and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet their hearts are. I gotta see you, boo, and there's hearts all over the world tonight. Say the hearts all over the world tonight. Oh, I need you, boo. I gotta see you, boo, and the hearts all over the world tonight. Say the hearts all over the world tonight. Oh, I'm into you, and oh no one else would do. Cause with every kiss, And every hug, you make me Fall in love and now I know I can't be the only one. i bet their hearts all over the world tonight with the love of their life who feels what I feel and now with you with you. วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างครับค่ะก็สนุกดีนะคะเป็นคลาสยคาครั้งแรกจริงๆนะคะก็ก็ได้ฝึกบริหารกล้ามเนื้อหลายในส่วนที่ทําให้เรารู้ว่าเราก็ไม่ได้ค่อยได้ออกบริอ่ากําลังกายในส่วนนั้นๆน,น,นะคะ ก็เป็นคอร์สที่ดีค่ะสนุกดีค่ะก็มาเรียนโยคะที่เฟลลี่โยคะนะคะที่นี่สนุกมากคุณครูสอนคุณครูนิวสอนสนุกมากแล้วก็ได้ได้รู้ท่าบริหารของโยคะแล้วก็ได้ออกกําลังกายเต็มที่สนุกมากอยากบอกว่าครูนิวสอนดีมากคือเคยเรียนโยคะมาหลายที่แล้วอ่ะแต่ว่าคือคุณนิวสอนละเอียดมากอ่ะละเอียดจนแบบว่าเย บางท่าเรานึกว่าเราทําถูกแล้วแต่จริงแล้วแบบเอเอเอพอมาเรียนแล้วมันได้เทคนิคเพิ่มเติมเยอะเลยทําให้ทําท่าโยคะที่ถูกต้องได้มากขึ้น แล้วทาปุ๊บหาย,ลยเลยเนี่ยจริงเยี่ยมเยี่ยมมากค่ะก็ดีนะคะรู้สึกว่ามันมันใช่เลยสําหรับการปัน่นแล้วก็เพอ,เอิญว่าวันนี้รู้สึกมันสเตรชได้มากขึ้นเมื่อวานปั่นหนักมาแล้วก็พอตอนแรกก็เหมือนแบบร่างแหลกเลยค่ะแต่พอทำเรียบร้อยก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายขึ้นโอเคค,ค่ะ ก็ของแอมนะคะรู้สึกแบบว่า,าประทับใจค่ะเพราะว่าเวลาที่เราปั่นจัก,กรยานมากๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้ทักษะอะไรในการที่ยืดกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนทําให้เราได้รู้ว่าวิธีการในการบริหารกล้ามเนื้อเราเนี่ยการลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ,ะทายังไง<ม>ก็จะได้กลับไปฝึกทำค่ะ ค่ะสำหรับนุนนะคะก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเรียนโยคะครั้งแรกนะคะก็ที่เรียนวันนี้ก็คือจะนำไปใช้ในการก่อนปั่นจักรยานและปั่นจักรยานเสร็จนะคะรู้สึกวันนี้ก็คือได้ยืดกล้ามเนื้อนะเพราะว่าเมื่อวานก็ปั่นจักรยานมนาะรู้สึกว่าสบายตัวค่ะก็สิ่งที่เรียนวันนี้นะคะก็จะกลับไปใช้ในทุกๆครั้งที่ก่อนปั่นและหลังปั่นค่ะขอบคุณค่ะยุ้ยเองนะคะคิดว่าโยคะมันก็คือ การยืดคลายกล้ามเนื้อทำให้ maximize potential ของร่างกายของเราให้มันทำได้ดีมากขึ้น,นะคะก็เป็นเกรดความรู้ที่ทำแล้วก็ออกากำลังกายก็จะยิ่งดีมากขึ้นได้ตามความคาดหวังนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราปรถึงแม้ปั่นมาเยอะเนี่ยกล้ามเนื้อเราสร้างมาแล้วเนี่ยแต่ว่ารู้สึกเลยว่าเฮ้ ความยืดหยุ่นมันไม่มีเวลาจะเลี้ยวจะเอียงตัวจะอะไรเนี่ยมันความยืดหยุ่นไม่มีก็เลยพยายามหาอยู่เหมือนกันว่าอะไรที่จะช่วยได้<ม>ก็มาเจอฟิตฟอร์ฟันนี่แหละฮะว่ามีคอสเดียวขัดสหรับนักปั่นโดยเฉพาะก็เลยสมัครทันทีเลยไม่ต้องคิดเลยเพราะกำลังหาอยู่แล้วผมคิดว่าคนที่เริ่มมาเรียนครั้งแรกเนี่ยอาจจะติดขัดเรื่องกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เคยใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยมันก็จะเจ็บส่วนที่เราไม่เคยใช้ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทําให้กล้ามเนื้อน,นั้นน่ะได้มีการยืดหยุ่นแล้วก็อาจจะมีการปรับสภาพได้ดีขึ้นครับก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเกี่ยวกับเรื่องการยืดหยุ่นร่างกายครับบางอย่างเราไม่เคยทําได้อย่างที่เอามือมาประสานกันด้านหลังวันนี้ครูนิวก็ก็ช่วยจับให้ทําได้ก็เพิ่งร,รู้ว่าร่างกายเราทําได้สนุกมากพี่สนุกมากครับก็ ว่าตอนแรกมันน่าจะยากมันไม่ยากอย่างที่คิดนะเพแต่ละท่าน,นี่ไปใช้ได้จริงหมดเลยก็ดีนะครับเพราะว่าไม่เคยเรียนดูค้าวมันก็จริงแต่ว่าได้ประโยชน์ครับเพราะครูมูสอนใ่อนข้างดีแล้วก็ได้ประโยชน์สําหรับนักปัน่นไม่ว่าไม่ใช่นักปั่นเดียวนักวิ่งอะไรผมเพราะผมก็วิง่งเป็นนักวิ่งอยู่เ้ว่อยวิ่งประจําไม่ได้ปัน่นกัญยาอย่างเดียววิ่งด้วยก็เลยรู้สึกว่าดี